ก็เรียนว่าเรา เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เราจะ ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยเป็นผู้รักการอ่านอันนี้มันก็จะเหมือนกับเป็นการสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่อันหนึ่งนะครับโดย แผนเนี่ยถือว่า ได้ทำจากผู้ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นแผนที่ดีแล้วก็เอามา มาดีเบตกันในที่ประชุมซึ่งทุกคนเนี่ย สนับสนุนแผนนี้นะครับ ซึ่งในที่ประชุมก็สรุปว่าให้รับหลักการของแผนนี้ไว้แล้วก็ ให้ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยประสานกับท่านรัฐมนตรี กระทรวงศึกษาแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเพื่อร่วมกันเสนอแผนเนี่ยเป็นแผนยุทธศาสตร์ ชาติในเรื่องการอ่านเนี่ยนะครับให้ครม.เป็นผู้อนุมัตินะครับซึ่งณขณะนี้ก็เดี๋ยว คิดว่าไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยก็สามารถจะกลับเข้ามาในครม.ได้ ในภาพก็คือ ปรัชญาหลักๆก็คือจะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยรู้จักรักการอ่านเพื่อจะ ได้รู้จักวัฒนธรรมรู้จักประวัติศาสตร์รู้จักความรักชาติ คงความเป็นไทยหรืออะไรต่างๆหรือว่า นักเรียนก็จะเป็นผู้เรียนรู้อะไรต่างๆรวมทั้งท้องถิ่นก็จะมีที่ศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็เราก็จะดำเนินการโดยไม่ใช้งบประมาณอะไรมากมาย รวมทั้งภาคเอกชนก็จะมีพวกกิจกรรม ซี เอส อาร์ มีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้มีแหล่งเรียนรู้ ทางด้านการอ่านเนี่ย ทั่วทุกแห่งนะครับซึ่งแผนการของเราก็ในห้าปีแรกเนี่ยก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มจำนวนคนกับจำนวนชั่วโมงที่คนเข้าไปใน ในแหล่งเรียนรู้แหล่งเรียนรู้เนี่ยก็มีทั้งห้องสมุด มีทั้งมุมต่างๆมีทั้ง การเรียนรู้ด้วยการภาพหรือว่าการเรียนรู้ทาง ไอ ที ซึ่งก็จะมีข้อมูลทางนั้นออกมานะครับซึ่งคิดว่าแผนนี้เป็นเป็นแผนที่ดีแล้วก็ยัง ยังไม่เคยมีใครทำมาก็ถือว่าเราจะ ใช้คำว่าวัฒนธรรมการอ่านของประเทศไทยนะครับ
บอกว่ามีการมีการระบุตัวชี้วัดในในแต่ละยุทธศาสตร์ด้วยบอกว่ามีจะให้มีประชากรเพิ่มขึ้นถึงจากเดิมสามเท่าตรงนี้จะใช้อะไรยังไงในการวัด
ใช่ครับ ใช่ครับ คือตรงนี้มันจะต้องระบุเรื่องความสำเร็จนะครับแล้วก็ระบุเรื่องตัวชี้วัดคือเมื่อสามกระทรวงร่วมกันแล้วเนี่ยแต่ละกระทรวงก็จะไปทำ action plan ของตัวเองนะครับแล้วก็ ใคร รับผิดชอบด้านไหนเช่นการศึกษาเนี่ยเขาก็จะไป ออกมุ่งเน้นไปทางนั้นมากทางวัฒนธรรมก็มุ่งเน้นไปในภาพใหญ่ให้คนรู้จักอยากอ่าน อยากให้เหมือนกับตอนนี้ที่เราทำคนเข้ากระทรวง ที่กระทรวงวัฒนธรรมทำอยู่ก็คือไปเข้าพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมครับที่ชวนพ่อแม่ลูกอันนี้ก็จะกรณีเดียวกันฉะนั้นภาพต่างๆเนี่ยก็จะต้องประเมินรายละเอียดเนี่ยเราก็จะลงเมื่อ เมื่อแผนนี้เสร็จก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นผู้รับผิดชอบเป็นเหมือนกับเป็นกรรมการแห่งชาติที่จะดำเนินการหรือไม่ถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะโอนเข้ามาใน ในคณะกรรมการชุดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าคณะอนุกรรมการเนี่ยที่จะมีจาก จากสามกระทรวงสามกระทรวงเนี่ยเหมือนกับเป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ ชุมชนเอกชน ภาคประชาชน องค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีก็จะไปเรียนประสานกับ ท่าน รัฐมนตรี ทั้งทั้งท่านดาวพงษ์และท่านอนุพงศ์นะครับ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้แต่ก่อนที่เราทำแผนนี้ขึ้นมาเนี่ยเราเชิญทุกส่วนที่เกี่ยวข้องผู้แทนทั้งหมดมาอยู่แล้ว แต่พวกนี้ถือว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบได้นโยบายจะเป็นผู้ตกลงใจและก็ร่วมกัน
ท่านคะแล้วเรื่องมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับเอกชนที่จะเข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะมียังไงคะแนวทาง
อันนั้นก็อันนั้นเป็นขั้นต่อไปนะครับ ขั้นแรกก็คือขอให้แผนเนี่ยผ่านความเห็นชอบก่อนพอผ่านความเห็นชอบเสร็จ ก็จะมี action plan action plan ในนี้ก็จะมีมาตรการจูงใจนะครับ แทนที่ใครจะไปบริจาค อะไรอย่างอื่นเนี่ยเขาอาจจะบริจาคในเรื่อง เรื่องการสร้างห้องสมุดการบริจาคหนังสือการอะไรเนี่ยก็จะเป็นเป็นประโยชน์หรือการ ซื้อหนังสือหรือการพิมพ์หนังสือที่เป็นประโยชน์ก็อาจจะมีราคาถูก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขั้นต่อไป ซึ่งอยู่ในแผนงาน
เรื่องอื่นมีอะไรไหมคะท่าน
เรื่องอื่นหลักๆก็คือตอนนี้เรา เอาภาพทั้งหมดที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้รณรงค์กันนะครับ อันนี้เราก็จะ เริ่มทำกิจกรรมต่อไปก็คือ เรื่อง gastronomy ที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งเราจะทำคู่กับเรื่องของประเทศไทยเนี่ย ถือว่าเป็น ที่หนึ่งอาหารโลกของ Lonely Lonely Planet ใช่ไหมครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเว็บที่ใหญ่พอสมควร แล้วก็จะทำร่วมกับการท่องเที่ยว ซึ่งถือว่าภูเก็ตก็เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวเนี่ย นิยมไปหนึ่งในห้านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะขยายผลและรวมทั้งก็จะเอาเรื่องที่ กรุงเทพถือว่าเป็นที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยว อยากมาเที่ยวมีจุดต่างๆ ก็จะไปรวมไว้ที่นู่นเลย ซึ่งก็ เมื่อพร้อมแล้วก็จะเริ่มทำก็จะกลายเป็นสิ่งที่ร่วมทำกันระหว่างกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงท่องเที่ยวและมหาดไทยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นการฟังเขาเรียกว่าสรุปผลงานที่ได้ได้ทำที่ผ่านมาแล้วก็ให้รายละเอียดอาทิตย์หน้าเนี่ยโทษครับเดือนหน้าเนี่ยจะให้การบ้านเลยว่าจะมีกิจกรรมในภาพรวมผมจะเอา ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยของการส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยในภาพใหญ่ คือตอนนี้เราลงรายละเอียดหมดแล้วเรามีภาพใหญ่อยู่แล้ว แต่จริงๆเนี่ย เราก็จะเน้นในภาพใหญ่ในกรอบใหญ่เลยว่าในกรอบที่เราจะทำเนี่ย ในนั้นจะประกอบด้วย กิจกรรมรองอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดคล้ายๆว่า ถือว่าต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมขอบคุณคณะกรรมการนะครับ ถือว่างานเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับทุกฝ่าย ฉะนั้น เราจะขยายงานเราใช้คำนี้ก็แล้วกัน